สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่เกาะสม็ดนะครับผมจังหวัดระยองนะครับผมอยู่ที่อ่าวไผ่ครับน้ำสวยมากนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อด้วยนะคบผมสัสดีครับ In different waters I need space more than orders I'd just rather move it along I know How you're feeling Cause sometimes I do tight Not tonight You're gonna hear me you're gonna